สวัสดีครับ เจอกันยามบ่ายครับ มาจากกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ มาดูเราทาสีกันต่อ โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เฮ้ย ทำไมมันคนละสีวะ ตัวนี้มันทำไมมันเงาเงากว่า ตัวนี้ออกจะหมองหมองหน่อย ดูสิ ดูดีๆดิ เนาะ ดูกระทะหลังหน่อย อันนี้ก็ไม่เงาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องทาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ ก็ยังดูหมองๆนะ หรือมันเป็นกับสีมันเก่าไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูสีใหม่ที่เราทา ซื้อมาให้ป๋องใหม่ครับ อู้ อู้นี่สวยว่ะ อู้เงาแวบเลยเนี่ย เนาะ โอ้โห เออ นี่สวยมากครับ แจ๋ว ดูมันสะบัด มันติดยางเห็นไหม นั่นน่ะ อย่าสะบัดมันเยอะ สลัด เวลาเราสลัดนะ เตี๋ยวอร่อยไหมเรา ฮะ อร่อยปะ กินปะ ทาให้หมดครับ โอ้กระป๋องใหม่นี่มันมันเงาดีมากเลยครับ มันสวยมากเลย มันออกสว่างเลยอ่ะ ไอ้นี่ เดี๋ยวเราทำสีให้เลย <coughs> ว้าสว่างดีมากเลยว่ะฝั่งนี้ แก้ว มองเวลาสตาร์ทเครื่องน้ำมันนี่มันออกไหม เอ๊ะไม่รู้ว่าน้ำมันอะไร หรือมันเป็นอะไรวะเป็นกรองหรือเปล่า เป็นน้ำมันน้ำมัน power ป่ะ เนี่ย นี่นี่มันไหลออกตรงนี้เลยนี่นี่ หึ เฮ้ยกลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ยมันน้ำมันเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยวดูดูดูกองก่อนมันมีกองไหม กลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องเลย ไหน นี่ไงกองน้ำมันเครื่องอยู่นี่นี่นี่ นี่กองน้ำมันเครื่อง นี่ครับ อันนี้มันน้ำมันอีหยังวะ นี่ไหมมันมี สายมาจากนี่ เข้าไปทางโน้น เดี๋ยว <coughs> มันคือน้ำมันอะไร นี่ นี่สาย โอ้น้ำมันเครื่องอีหลี น้ำมันเครื่องอีหลีครับพี่น้อง นี่ สองสายนี่ นี่เข้ามาตรงนี้ แม่นบ่ แม่นอีหลีนี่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  นี่ น้ำมันเครื่อง เออ เฮ้ย มันเป็นยังไงวะ สตาร์ทไปทำไมมันออกนี่วะ ไม่รู้ว่าขันไม่แน่นหรือเปล่า เดี๋ยวดึงดูน้ำมันเครื่องก่อนนะ มีไหมบัดนี้เอา ไหน ก็มีอยู่นะ น้ำมันเครื่องก็มีอยู่ เอ๊ะทำไมมัน งง เอ๊ะผมงงมากเลยทำไมมันมีตัวนี้มาตรงนี้วะ ตัวนี้มันคืออะไรมันไว้ทำอะไรเนี่ย เออมันจะเป็นกองกระดาษอีกที่หนึ่งหรือเปล่า กรองน้ำมันเครื่อง อ๋อ อะไรพันก่อนบ่ <laughs> สวยงาม สว่างเลยครับตัวนี้ โอ้โห เออสว่างมาก สีตัวนี้ โอ้ หากระดาษมาลังมานั่ง <coughs> อันนี้มันทาง่ายกว่าป่ะเรา มันติดง่ายฮะ พี่ว่านั้นน่าจะเก็บไว้นานว่ะ แล้วมันก็หมอง ตอนนั้นเก็บไว้นานมันหมดสภาพ อืม ว่าไงทะเลาะกันกับหมาครับ สิบน็อตก็จริงแต่ว่าทำไมน็อตมันเล็ก น็อตมันเล็กกว่าแปดน็อตมากเลยครับสิบน็อตนี่น็อตเล็กมาก เออเมื่อวานถ่ายน้ำมันเครื่องฮีโร่ยังไม่ได้เช็คดูเลย เดี๋ยวไปดูก่อน พอดีไหม พอดีหรือเปล่าไม่รู้ อู้ ขาด ขาดประมาณหนึ่งลิตร ประมาณหนึ่งลิตรครับเดี๋ยวเติมก่อน โอเคครับ เติมน้ำมันเครื่องเพิ่มไปเรียบร้อย ดูว่าจะถึงไหม อู้เกินอีกพี่น้องเอ้ย เกินเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ขาดเองแหละ ครับ เอฟ ซี ใช้เวลานานไหมเรา
ครับ
กระทะหนึ่งใช้เวลานานไหม
นานอยู่พี่
โอ้
มันกระจอกกระแจก
เนี่ย
ครับ
แปรงมันเล็กไปป่ะ
ดี
พอดีแล้ว บอกมาจกแจ็คตัวนั้นมันทายากใช่ไหม <coughs> เอาเสร็จเด้อ พาไปย้ายรถ เดี๋ยวเอาคันนี้แหละ ไปย้าย ทดลองงานแรกครับ เดี๋ยวไปรับตัวเจ้าวาเลนไทน์กลับบ้านหน่อย โอ้ โอ้ อีซูซุปีศาจ ดีแม็กปีศาจ
ซิ่งจัด
ดีแม็กปีศาจครับ อันนี้คือข้างหน้าหาย ต่อไปก็ ข้างหลังครับหาย ต่อไปฝาท้ายหาย ต่อไปกระจกข้างก็หาย มัน
เริ่มหายไปเรื่อยๆใช่ไหม
มันจะหายไปเรื่อย ล้อล้อนี่ก็จะหายต่อไป
เออไม่หายหรอก
<laughs> มาจากไหน
พาแม่ไปหาหมอมา
บอก
ไปให้ยาปวดขาเดินไม่ไหว
เดดออกแล้ว
โอ้ ช่างสีได้มาจากไหนนะพี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ